สวัสดีค่ะทุกคนนะที่เข้ามาฟังนะคะ สาระความรู้จากอาจารย์จินตนาวันนี้นะคะ เป็นเนื้อหาที่สืบเนื่องมาจาก อาจารย์ได้เตรียมความรู้ในการเขียนบทความวิชาการเรื่องของการพยาบาลผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัด นะทีนี้ก็เลยในช่วงระหว่างหาข้อมูลที่จะเขียนบทความวิชาการนี้ก็เลยนึกถึงพวกเรานะคะ วันนี้ก็เลยได้จัด สละเวลาสักนิดนึงเนาะมาเล่าให้พวกเราฟัง นะ วันนี้สภาพแวดล้อมในเรื่องของการทำคลิปเนี่ยก็อาจจะดูแปลกเนาะเพราะว่านั่งทำคลิปอยู่บนรถค่ะ นะมันอากาศดีค่ะช่วงเช้าแล้วก็เมื่อวานฝนตกนะ ก็เลย เอาละเดี๋ยวจะลงคลิปสั้นๆให้พวกเราได้ฟังกันนะคะบางคนอาจจะไว้ฟังช่วงวันหยุดก็ได้นะแล้วก็บางคนอาจจะเดินทางนะคะก็ใช้การติดตามทางช่อง YouTube ก็ได้ค่ะ วันนี้เนื้อหาสาระที่จะเอามาฝากพวกเราก็คือ บทบาทของพยาบาลในการดูแลคนไข้ ที่จะผ่าตัดนะคะ ฉะนั้น ในส่วนของพยาบาลที่เกี่ยวข้องตรงนี้ก็คือ พยาบาลที่อยู่ในยูนิตของศัลยกรรมนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะหลักเกณฑ์ทั่วไปในเรื่องของแนวทางการดูแลเคสค่ะก็จะเหมือนกันนะคะสิ่งที่พยาบาลจะต้อง เช็คบทบาทในเรื่องของการดูแลคนไข้ผ่าตัดก็คือตั้งแต่ก่อนผ่าตัด เขาเรียกว่า pre-operative นะคะในช่วงของ pre-operative care นะแล้วก็ ระหว่างผ่าตัดเขาเรียกว่า intra operative care นะก็คือคนไข้อยู่ในช่วงของตั้งแต่วอร์ดส่งไปที่ห้องผ่าตัดจนถึงการผ่าตัด เสร็จสิ้นอย่างปลอดภัยแล้วก็เป็น post operative care ก็คือการดูแล ระยะที่คนไข้ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยมาที่ห้องพักฟื้นหลังผ่าตัดจนกระทั่งเราดูแลคนไข้ไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนแล้วก็พร้อมจำหน่ายกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยนะคะอันนี้คือ3 period ที่พยาบาลจะต้องเข้าไป ดูแลคนไข้ล่ะนะคะฉะนั้นวันนี้อาจารย์จะขอสรุปให้ฟังที่เกี่ยวข้องกับพวกเราในส่วนของ part แรกนะคะก็คือ part ในเรื่องของ pre-operative period นะคะก็คือ part ในเรื่องของการดูแลคนไข้ก่อนที่จะผ่าตัดนะซึ่งจะเกี่ยวข้องกับบทบาทของเราในเรื่องของการสอนแหละนะคะเพราะว่าพยาบาลเราจะชัดเจนมากในเรื่องของการให้ข้อมูลคนไข้ก็เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังต่อไปนะว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับข้อมูลสำหรับคนไข้เนี่ยเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ในช่วงของการพยาบาลช่วงก่อนผ่าตัดเนาะหรือว่า pre-operative care นะบทบาทของพยาบาลเนี่ยเราก็จะเน้น การใช้หลักการ holistic care เหมือนกันกับการพยาบาลในเรื่องอื่นๆนะคะ holistic care ในการดูแลคนไข้ก่อนผ่าตัดเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการดู ความพร้อมด้านร่างกายนะคะความพร้อมด้านจิตใจ แล้วก็เรื่องเอกสารนะอันนี้พวกเราทราบเนาะในเรื่องของร่างกายเนี่ยเราจะต้องมีการตรวจความพร้อมของร่างกายนะที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของ vital sign แล้วก็ แลบนะคะที่เกี่ยวข้องซึ่งในการผ่าตัดแต่ละอย่างเนี่ยนะคะคุณหมอก็จะมีการ request ในเรื่องของสิ่งที่เกี่ยวข้องแล้วก็จำเป็นกับคนไข้นะคะแลบพื้นฐานทั่วไปก็จะมีค่าความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะค่าอิเล็กโทรไลต์ในร่างกายนะคะค่าการแข็งตัวของเลือดอย่างนี้เป็นต้นนะคะบางรายถ้ามีอายุ 40 ปีขึ้นไปนะคะหรือว่า 35 ปีขึ้นไปนะก็จะมีการตรวจในเรื่องของจังหวะการเต้นของหัวใจนะคะหรือว่าการทำ EKG นะคะอันนี้พวกเราทราบเนาะฉะนั้นเนี่ย ในเคสเฉพาะที่จะต้องเตรียมการผ่าตัด นะคะเราก็จะต้องมีการเตรียมร่างกายของคนไข้ให้พร้อมนะคะนี่บทบาทพยาบาลนะคะ ในส่วนของด้านจิตใจแน่นอนคนไข้มีความกลัวอย่างมากนะไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดเล็กน้อยหรือว่าผ่าตัดใหญ่ก็แล้วแต่นะยิ่งทวีความกลัวมากขึ้นนะคะจากการวิจัยที่ผ่านมาบอกว่าเคสไหนก็แล้วแต่ที่มีความวิตกกังวลระดับไฮนะคะจะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัดเป็นอย่างยิ่งนะคะเนื่องจากว่าความเครียดความวิตกกังวลเนี่ยเป็นอุปสรรคนะในเรื่องของการปรับตัวนะอุปสรรคในเรื่องของการดูแลตนเอง นะคะบทบาทหนึ่งที่เราทำได้นะคะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะคะถ้าเราสามารถที่จะลดความเครียดลดความกลัวนะของคนไข้ก่อนที่จะผ่าตัดได้ถือว่าเรามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะในการที่จะช่วยเหลือคนไข้ให้ป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นหลังผ่าตัดได้ คราวนี้นะคะหนึ่งใน กลยุทธ์นะคะที่จะช่วยคนไข้ให้ลดความวิตกกังวลลงได้ก็คือเรื่องของการให้ข้อมูลนะคะการให้ข้อมูลเนี่ยแน่นอนว่าพยาบาลเนี่ยเป็นคนที่จะต้องอยู่กับคนไข้ตลอดเวลานะคะฉะนั้นเราจึงมีเวลาที่จะสอนคนไข้นะการเตรียมคนไข้ที่ดีนะคะการให้ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพและครอบคลุมนะตรงกับความจำเป็นของเขาเนี่ยจะช่วยให้เขาเกิดความร่วมมือค่ะคนไข้จะร่วมมือกับเราดีมากแล้วก็ป้องกันภาวะแทรกซ้อนได้ในช่วงของหลังผ่าตัดนะ ทีนี้ข้อมูลที่จำเป็นมีอะไรบ้างนะ อาจารย์อยากจะฝากไว้นะคะประมาณ 5-6 ข้อนะคะที่เราจำเป็นจะต้องสอนคนไข้นะ ต้องเลยนะคะใช้คำว่า the must เลยแล้วกันนะคะไม่ใช้คำว่าควรนะจะฝากไว้เลยว่าเวลาจะเตรียมคนไข้ก่อนผ่าตัดเนี่ยถึงแม้ว่าบางครั้งจะมีเวลาน้อยนะคะแต่ก็พยายามที่จะฝากพวกเราให้พยายามอธิบายให้คนไข้เข้าใจเนาะว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยเขาจะต้องเตรียม เขาจะต้องมีความรู้อะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของ วิธีการผ่าตัด แล้วก็โรคของเขานะเพราะว่าบางคนเนี่ยก่อนผ่าตัดอาจจะไม่ทราบเลยว่าตัวเองจะถูกผ่าตัดอะไรนะคะบางคนเป็นผู้สูงอายุนะคะบางคนก็บอกได้รับข้อมูลไม่เพียงพอนะคะยิ่งทำให้ความวิตกกังวลมากขึ้นนะคะ ข้อมูลที่จำเป็นเช่นโรคของคนไข้นะคะเช่นวิธีการผ่าตัดการดมยาสลบนะคะการดมยาสลบเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเราก็บอกได้คร่าวๆเนาะเช่นถ้าคนไข้จะต้องถูกผ่าตัดด้วยGA ใช่ไหมคะเทคนิคนะ GA ก็คือ General Anesthesia นะคะ การผ่าตัดด้วยการดมยาสลบเนี่ยคนไข้จะต้องมีข้อมูลว่า จะต้องมีการใช้ยาสลบผ่านทาง ท่อช่วยหายใจ นะแล้วก็คนไข้จะ หมดความรู้สึกทั่วร่างกายอันนี้ก็จะลดความเจ็บปวดได้นะคะแต่พอยาฤทธิ์ของยาหมดไปนะคะคนไข้ก็จะกลับมามีสติแล้วก็รับรู้ความรู้สึกความเจ็บปวดเหมือนเดิมนะคะตรงนี้ก็จะช่วยให้ผู้ป่วยคลายวิตกกังวลเพราะว่าบางคนกลัวมากนะ ตามความเชื่อนะของคนไข้บ้านเราก็อาจจะกลัวว่า ผ่าตัดแล้วจะไม่ฟื้นใช่ไหมคะเคยได้ยินเนาะตรงนี้นะความวิตกกังวลนะคะถ้าเราบอกก็จะช่วยได้ตรงนี้แล้วก็ถ้าบางเคสเนี่ยคุณหมอเซตเป็น spinal block นะคะ spinal block หมายความว่าการให้ยาผ่านทางช่องน้ำไขสันหลังนะคะผ่านทางน้ำ ช่องน้ำไขสันหลังจะทำให้คนไข้มีเขาเรียกว่าหมดความรู้สึก นะคะตั้งแต่ส่วนล่างบริเวณที่ฉีด นะคะยาชาเข้าไปนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณ L4 L5 ใช่ไหมคะลัมบ้าที่4ที่5นะคะตรงนี้คนไข้ก็จะยังรู้สึกตัวตลอดในระหว่างผ่าตัดอยู่นะคะแต่ว่าจะไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดใดๆนะคะซึ่งก็จะมีการเลือกใช้ spinal block เนี่ยในเคสเช่น ผ่าตัดคลอดบุตรนะคะผ่าตัดที่อวัยวะบริเวณอุ้งเชิงกรานนะคะหรือว่าลำไส้ใหญ่ส่วนปลายหรือว่าผ่าตัดบริเวณขานะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นตามแผนการรักษาของแพทย์ไปก็แล้วกันนะคะแต่ว่าพยาบาลพอทราบว่าเทคนิคการผ่าตัดอะไรอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องบอกคนไข้ให้ทราบเพื่อคลายความวิตกกังวลนะคะ เสร็จแล้วสิ่งที่ต้องสอนคนไข้นะคะก็คือการไอ นะคะการไออย่างมีประสิทธิภาพการหายใจอย่างลึกอันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ มาคุยถึงเรื่องอันแรกก่อนอันแรกก็คือการหายใจเข้าออกลึกๆนะคะเรียกว่า deep breathing exercise นะคะทำไมจะต้องสอนคนไข้เรื่องนี้เพราะว่า ในช่วงหลังผ่าตัดมานะคะคนไข้จะเกิดภาวะแทรกซ้อนก็คืออาจจะทำให้มีเสมหะคั่งค้างนะคะในระบบทางเดินหายใจฉะนั้นถ้าคนไข้หายใจเข้าออกลึกๆได้ดีแล้วก็ทำถูกวิธีก็จะช่วยทำให้ทรวงอกขยายตัวได้ดีนะคะการที่จะได้รับออกซิเจนที่เพียงพอก็ดียิ่งขึ้นนะคะการสอนคนไข้ง่ายๆก็คือให้คนไข้อยู่ในท่าศีรษะสูงหรือถ้านั่งได้ก็นั่งนะคะเวลาเราสอนคนไข้เราจะสอนตั้งแต่ก่อนผ่าตัดเลยนะคะเวลาทำอย่างไรวิธีการนี้นะคะก็คือให้คนไข้สูดลมหายใจเข้าทางจมูกนะคะ ลึกๆเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางปากนะคะบอกคนไข้ว่าสามารถทำได้หลังผ่าตัดทุกๆชั่วโมงเลยนะคะทำครั้งละ5ถึงในแต่ละครั้งที่ทำให้สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆแบบนี้ประมาณ10ครั้งนะคะการทำแบบนี้เชื่อว่าจะทำให้ปอดขยายตัวได้ดีนะแล้วก็ลดภาวะแทรกซ้อนในเรื่องของระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันภาวะปอดแฟบหลังผ่าตัดได้ด้วยอันนี้พวกเราทราบนะคะก็ขอให้เน้นย้ำคนไข้ในเรื่องนี้ด้วยนะ ส่วนในเรื่องของการไอนะคะ ตัวที่3ก็คือการไออย่างถูกวิธีนะคะการไออย่างถูกวิธีเรียกว่า effective cough นะคะก็คือเราจะสอนคนไข้ให้ไอเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนในระบบทางเดินหายใจนั่นแหละนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมีการคั่งค้างของเสมหะ นะคะอยู่ในปอดเนาะหลังผ่าตัดฉะนั้นการไอที่ถูกวิธีก็คือให้คนไข้หายใจเข้าให้เต็มที่นะคะหายใจเข้าให้เต็มปอดเลยแล้วก็กลั้นหายใจไว้สัก 2-3 วินาทีแล้วค่อยๆไอออกมาแรงๆติดกันสัก2ครั้งนะคะการไอที่ดีก็จะทำให้ ได้เสมหะออกมานะคะก็จะลดการคั่งค้างของเสมหะนะคะในทางเดินหายใจได้ แต่ระวังนะคะเวลาเราสอนคนไข้เรื่องของการไอเนี่ยค่ะบางทีเราก็ไม่เน้นเรื่องของการไอในเคสที่มีผ่าตัดบางอย่างที่เป็นข้อห้ามไม่ให้ไอไม่ให้กระตุ้นการไอเช่น คนไข้ผ่าตัดไส้เลื่อนใช่ไหมคะคนไข้ผ่าตัดต่อมไทรอยด์คนไข้ที่ผ่าตัดสมองหรือว่าผ่าตัดต้อกระจกอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเน้นว่าไม่ให้คนไข้ไอคือไม่กระตุ้นให้คนไข้ไอนะคะก็ จะมีข้อเฉพาะสำหรับการผ่าตัดในบางอย่างนะคะตอนนี้นักศึกษาต้องระวังด้วยนะคะเวลาสอนคนไข้นะ ข้อต่อมานะคะข้อที่4ก็คือเราจะต้องสอนเขาในเรื่องของการ early ambulation ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายนะ ฉะนั้นการเคลื่อนไหวร่างกายก็คือควรจะมีการเคลื่อนไหวร่างกายทันทีเมื่อผู้ป่วยพร้อมคำว่าพร้อมเนี่ยบางคนอาจจะมีความพร้อมไม่เท่ากันนะคะหลังผ่าตัดเนื่องจากว่ามีการอ่อนเพลียเสียเลือดนะคะแล้วก็มีปัจจัยบางอย่างด้านร่างกายที่ไม่สามารถที่จะลุกเดินได้เร็วนะคะแต่โดยทั่วไปเราก็จะใช้เวลา โดยประมาณก็คือหลังผ่าตัด 24 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะคะเราคาดว่าภาวะแทรกซ้อนในเรื่องของหลังผ่าตัดมีน้อยลงแล้วนะคะคนไข้ควรที่จะรีบลุกเดินแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายนะคะตาม step เนาะเอาเป็นว่าตามความสามารถของคนไข้อาจจะเป็นการลุกนั่งบนเตียงนะคะการขยับแข้งขยับขาการลุกยืนข้างเตียงแล้วก็การเดินนะคะอันนี้เราก็ควรที่จะบอกคนไข้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการ ambulate นะอันนี้ก็นักศึกษาพยาบาลก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะคะต่อมาในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะฝากเน้นนิดนึงนะเรื่องของการออกกำลังกายนะคะเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ย ในช่วงหลังผ่าตัดใหม่ๆนะคะคนไข้อาจจะยัง เขาเรียกว่าอะไรความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายอาจจะน้อยลงแต่ว่าเราก็ต้องบอกเขาให้เห็นถึงความสำคัญว่าการออกกำลังกายหลังผ่าตัดเนี่ยเป็นการกระตุ้นระบบไหลเวียนให้ทำงานได้ตามปกตินะคะเนาะฉะนั้นเนี่ยในคนไข้ที่สามารถออกกำลังกายได้ก็ให้พยายาม อาจจะออกกำลังกายในท่านอนบนเตียงในท่าที่สบายแล้วก็ใช้การบริหารข้อเช่นการยกเข่างอเข่ายกขานะคะเคลื่อนไหวขึ้นลงนะคะให้เกิดการบริหารข้อนะคะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ได้นะคะแต่ก็ ควรระวังในคนไข้ที่ผ่าตัดบริเวณขาหรือว่าหลอดเลือดบริเวณขานะคะการงอขานะคะการขยับนะคะก็อาจจะเป็นข้อห้ามนะคะตรงนี้ก็ให้ดูเป็นรายๆไปนะว่า เคสไหนสมควรที่จะกระตุ้นการออกกำลังกายแบบไหนนะคะเช่นถ้าคนไข้ผ่าตัด บริเวณขาหรือว่า มีปัญหาที่หลอดเลือดที่ขานะคะเราอาจจะใช้คำแนะนำในเรื่องของการออกกำลังกายแบบ isometric exercise ก็คือการออกกำลังกายที่ไม่มีการเคลื่อนไหวของข้อนะแต่ว่าเป็นการบริหารเรื่องของการหดเกร็งของกล้ามเนื้อนะคะเช่นคนไข้กลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นการกำนะการออกแรงบีบวัตถุอะไรบางอย่างนะคะกำลูกบอลหรืออะไรอะหรือการเกร็งมือไว้แล้วก็คลายมือออกอย่างเงี้ยนะคะเป็นจังหวะนะก็จะช่วยได้นะอันนี้ก็จะทำให้ขนาดของกล้ามเนื้อมีความ เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะตรงนี้ก็จะช่วยคนไข้ได้นะคะอันนี้ก็คือโดยทั่วไปเราก็จะสอนคนไข้ประมาณนี้นะคะ นะทีนี้เวลาที่คนไข้กลับมาจากห้องผ่าตัดแน่นอนว่าคนไข้ทุกคนเนี่ยเขาจะมีปัญหาในเรื่องของ ความเจ็บปวดนะคะดังนั้นคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของความเจ็บปวดเนี่ย เราก็จะต้องสอนให้เขา ประเมินความปวดด้วยตัวเองนะคะซึ่งก็จะมีมาตรวัดความปวดหลายๆแบบเลยนะแล้วแต่โรงพยาบาลที่ใช้นะคะตรงนี้นักศึกษาก็สามารถที่จะไปดูได้ว่าในโรงพยาบาลที่ใช้อยู่ที่ตัวเองทำงานอยู่เนี่ยค่ะหรือแม้กระทั่งพยาบาลเองนะคะก็ดูได้ว่าใช้เครื่องมืออะไรซึ่งมีหลายอย่างเลยถ้าเป็นในผู้ใหญ่นะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการประเมินความปวดก็จะเป็นในเรื่องของ เป็นตัวเลขใช่ไหมคะเรียกว่า numeric rating scale นะคะก็คือใช้แปลงความรู้สึกของคนไข้ออกมาเป็นตัวเลขนะคะการที่บอกเป็นตัวเลขจาก0ถึง10คะแนนเนี่ยนะคะเราก็นำตัวเลขตัวนั้นไปประเมินความรุนแรงของความเจ็บปวดได้นะคะซึ่งแต่ละคนก็จะบอกความรุนแรงความเจ็บปวดได้ไม่เท่ากันนะคะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่คนไข้จะต้องทราบแหละว่า พอตัวเองกลับมาจากผ่าตัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยแน่นอนทุกคนจะต้องมีปวดนะคะการรายงานพยาบาลให้ทราบเมื่อมีความปวดด้วยการใช้ค่าคะแนนอย่างเงี้ยค่ะคนไข้ควรจะรับรู้ข้อมูลตรงนี้แล้วก็การจัดการความปวดด้วยตัวเองนะคะโดยไม่ใช้ยามีวิธีการไหนบ้างนะคะพยาบาลก็ควรบอกอะไรคะเช่น การเบี่ยงเบนความสนใจใช่ไหมคะการ มองโลกในแง่บวกนะคะการอยู่นิ่งๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการแก้ปัญหาเรื่องปวดด้วยตัวเองนะคะถ้าสมมติว่ามีความปวดในระดับที่รุนแรงมากขึ้นนะคะเช่นคนไข้อาจจะบอกค่าคะแนนในระดับที่ 5 6 7 8 9 10 ก็คือระดับปานกลางถึงระดับที่ปวดรุนแรงนะคะจำเป็นจะต้องใช้ยาแก้ปวดอันนี้ก็ให้แจ้งพยาบาลทราบนะคะอันนี้คือข้อมูลที่จำเป็นค่ะที่พวกเราจะต้องสอนคนไข้นะคะโดยสรุปแล้วก็ประมาณ 6 ข้อด้วยกันนะคะที่เราจะต้องสอนคนไข้นะที่อาจารย์เล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนต้นนะคะอันนี้ก็ฝากพวกเราเอาไว้ว่าพอเราสอนคนไข้แล้วก็อย่าลืมประเมินความเข้าใจของคนไข้ด้วยนะคะการสอนที่มีประสิทธิภาพจะช่วยลดความวิตกกังวลแล้วก็ทำให้คนไข้ให้ความร่วมมือกับพยาบาลเป็นอย่างดีนะคะพอเขากลับมาจากห้องผ่าตัดเนี่ยถ้าเขาสามารถดูแลตัวเองได้นะคะฟื้นจากภาวะแทรกซ้อนคือไม่มีภาวะแทรกซ้อนเขาก็จะสามารถดูแลตัวเองได้ฉะนั้นคนไข้ก็จะมีโอกาสที่จะกลับไปบ้านได้อย่างปลอดภัยนะคะอันนี้ก็คือเป็นเป้าหมายสำหรับการดูแลคนไข้นะคะที่เราอยากให้เขาปลอดภัยจากการผ่าตัดเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ อาจารย์ก็ขอฝากเรื่องไว้ประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวครั้งหน้ามีเรื่องดีๆเดี๋ยวก็จะนำเสนอพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ